สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอกับเพจ VG card shop นะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับคอลัมน์รู้ก่อนใครนะ กับชุด G-EB03 นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งของ clan โนว่าแกรปเปอร์นะ clan โนว่าแกรปเปอร์เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 28 ใบนะครับ ออกมาเป็นกล่องเนอะในชุด G-EB02 กับ 03 เนี่ยก็จะออกมาเป็น clan ซูกับ clan สตาร์เกตของโนวาเนี่ยก็จะอยู่กับเมกาโคโลนีนะครับ โอเค อ่ะ มาเริ่มกันที่ใบแรกเลยดีกว่านะครับเอาลาโกบาเอเนอร์จีนะ เป็น heal trigger นะครับ ตามซีรีส์เดิมเลยนะ ถ้าเกิดถูกทิ้งเป็น cost ของ G Guardian นะครับ บายตัวเองกับใบ heal อีกใบหนึ่ง เลือกได้ว่าจะหงาย damage หรือว่าได้ soul charge นะครับ ต่อไปเป็นคลิฐานนะครับ Extreme Battler Break Pass นะครับ เป็นคลิฐานของวิกเตอร์นะ เมื่อวิกเตอร์เกรด3ตีนะ เอาใบนี้เข้า soul นะ ได้บวก 5,000 แล้วก็ได้จั่วนะครับ ต่อไปนะครับเป็น draw trigger นะเบลเลเซอร์นะครับ draw trigger ยัด soul บวก 3,000 นะ ชุดนี้ก็จะเน้นพวกเบาเป็นหลักนะครับ กับมีวิกเตอร์มาเสริมๆอยู่บ้างนะครับ ต่อไปเป็น Critical นะครับซาเบลแกนนะ เลือก 2 ช่องเนอะใน Circle หรือว่าใน Damage ก็ได้นะจ่าย1 Counter Blast นำใบนี้เข้าสู่ soul หงายนะครับ ถ้าเกิดมีการ์ดที่ล็อกอยู่เนี่ยก็จะทำการปลดล็อกได้เหมือนกันเนอะเลือก Circle เนอะ Circle นี่ก็คือมันมี Vanguard Circle กับ Rear Guard Circle เนอะก็เลือกของช่อง Rear Guard ก็ได้เหมือนกันนะครับ จริงๆ unlock ของ delete ก็ได้นะ delete มันโดนคว่ำเหมือนกันใช่ไหมอันนี้ก็หงายสภาพ delete ขึ้นมาได้เหมือนกันนะหรือว่าถ้าเกิดไม่มีโดนล็อกก็จะมาหงาย damage zone ได้ 1 เหมือนกันนะครับ ต่อไป Extreme Battler Wig Head นะ เป็นตัวเริ่มนะครับ เป็นความสามารถ auto นะ เมื่อ unit นี้ stand ด้วยความสามารถของการ์ดเราเนะจ่าย1 counter blast แล้วเอาใบนี้เข้าสู่ soul ได้จั่วใบหนึ่งแล้วก็เลือก1ใบบวกพลังให้ใบนั้น 2,000 เนอะและถ้าเกิดใน Damage Zone เราเนี่ยไม่มีการ์ดที่หงายหน้าอยู่เลย ก็จะได้หงาย damage ด้วยนะครับ Stand Trigger นะ Brow f i g e n นะครับ ต่อไปเป็นตัวเริ่มนะยัง b r o w Fetcher เป็นความสามารถ Active นะจ่าย1 Counter Blast แล้วก็ใบนี้เข้าสู่ soul นะครับ ถ้า Vanguard ติดชื่อเบลนะ เปิด top deck นะ4ใบ หยิบเกรด1หรือสูงกว่าที่มีชื่อว่าเบลนะนำขึ้นมือแล้วก็สลับกองได้นะไม่ต้องหาเกรด3อีกต่อไปแล้วหาได้ทุกเกรดเลย แต่ต้องติดชื่อเบลนะ ต่อไปนะครับเป็น PG นะ PG ของ Victor นะ Extreme Battler นะครับ สามารถกันให้ Victor ได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดจ่าย1 Counter Blast เนี่ย ก็จะได้จั่วเพิ่มเติมอีกด้วยนะ ไม่ต้องใช้เงื่อนไขอะไรเลยเนาะง่ายนิดเดียวเนาะเป็น PG จั่วการ์ดนะครับ ต่อไป วาลูน่าบาแวนนะครับเป็น PG เหมือนกันเนอะแต่อันนี้สามารถกันให้บาวได้นะครับ แล้วก็เลือกการ์ดที่ชื่อบาว1ใบเนอะถ้าเกิดเรามีพิทักษ์อยู่ใน drop zone เนี่ย การ์ดนั้นจะได้ resist แล้วก็ไม่โดนฮิตด้วยเนอะก็มากัน vanguard แล้วก็ยังจะกันให้ rear guard ไม่โดนตีจนจบ turn ได้อีกเหมือนกันนะครับ ก็เอาไว้บุกกลับได้นะ ต่อไปเป็นทิ้ง stride นะครับอาราซีดนะเอาไว้หาวิกเตอร์นะ หรือว่าทิ้งเป็น stride เกรดบวก 2 ได้เหมือนกัน ต่อไปครับ Extreme Battler Gunsdon นะครับ เป็น Genshin Break 1นะครับ เป็น Active เนอะ rest การ์ดนี้เนอะแล้วก็เลือก rear guard เนอะไม่เกิน 5 ใบจะได้ resist ด้วยนะเป็นตัวแจก resist เนอะแจก resist ให้ rear guard ทั้งหมดไม่โดนแบบมาบึ้มบึ้มอะไรอย่างงี้ไม่เอาเนอะแต่แจกใน turn เราอย่างเดียวนะ ไม่เอาแบบมาล็อกเราตอน turn ตีขอตีเต็มๆอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีความสามารถ rush นะ rush เนี่ยจะทำงานต่อเมื่อเราได้การ stand ขึ้นมาจากความสามารถของการ์ดเนี่ย การ์ดนี้จะได้พลัง 4,000 ตามจำนวน G zone ที่หงายอยู่เลยนะครับ ถ้ามีหงายอยู่ 3 ใบก็บวกไป 12,000เนอะแต่เกิดแค่ 1 ครั้งใน 1 turn เท่านั้นนะครับ ต่อไป Extreme Battler J l o Hawk นะมีความสามารถเป็น auto นะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดนี้ boost ให้ rear guard เนี่ยถ้า vanguard มีติดชื่อวิกเตอร์เนี่ยจ่าย1 counter blast แล้วก็ใบนี้เข้าสู่ soul ก็จะได้จั่วการ์ดแล้วก็ stand ตัวที่ถูก boost ด้วยเนอะแล้วการ์ดนั้นก็จะได้บวกพลังอีก 2,000 ด้วยนะ อันนี้เป็นตัว boost ให้ชาวบ้านแล้วก็บวกพลังได้นะ คล้ายๆรับ boost นะ ต่อไปนะครับเลนมะเบลาเคเต้นะ เมื่อการ์ดนี้ลงสู่ช่อง rear guard นะครับ ถ้าเกิดเรามี damage zone เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะได้หงายได้ soul นะ แล้วก็มีความสามารถ rear guard ด้วยเนอะนำการ์ดนี้เข้าสู่ soul เมื่อ vanguard เราติดชื่อเบลตีฮิตนะ ได้จั่วด้วยนะครับเป็นตัวหงาย damage นะ ต่อไปเวสตาเบลลิงนะใน turn ของเราเนี่ยถ้าเกิด damage zone เรามีมากกว่าหรือเท่ากับของฝ่ายตรงข้ามมันก็จะได้พลังบวก 2,000 เนอะแล้วก็มีความสามารถ Active ด้วยครับ G Break 1 นะจ่าย1 Counter Blast ดูใบบนสุดของกองแล้ววางลง damage ในสภาพคว่ำเนอะ แล้วถ้าเกิดเรานำใบที่คว่ำลงไปเนี่ย มีติดชื่อเบานะการนี้จะได้บวกพลัง 5,000 จนจบ turn แล้วเมื่อจบ turn นี้ให้เอา damage zone heal ก็ลง drop ไปนะ เงื่อนไขก็คือต้องติดชื่อเบานะถ้าเกิด damage zone ที่เราหยิบลงไปเนี่ยไม่ใช่เบานี่คือจบเลยนะ ไม่ได้ทั้งบวก 5,000 แล้วก็ไม่ได้ทั้ง heal เลยนะ ถ้าเราเปิดได้ trigger นี้ก็ไม่ได้ trigger check เหมือนกันนะ อันนี้ไม่ใช่การเช็ค trigger นะครับสำหรับ deck ที่เป็นเบาล้วนอ่ะใส่ได้นะ แต่ถ้าไม่ใช่เบาล้วนก็อย่ากด skill นี้เลย เอาเป็นแค่ตัวตีพลังบวก 2,000 ก็โอเคใช้ได้เลยนะครับ
Okay.
ต่อไปก็เป็นตัวเกรด2นะ skill เดียวกันเลยนะเบสเบลคาโนนนะครับ skill เหมือนกันกับตัวที่แล้วเลย ต่อไปโอดะเบลเชฟนะครับ เป็นความสามารถ active นะถ้า vanguard เราติดชื่อเบลนะจ่าย1 counter blast จนจบ turn การ์ดนี้จะได้บวกพลัง 4,000 นะและถ้าเกิดมีเกรด4ที่หงายอยู่บน G Zone เนี่ยก็จะได้บวกอีกตามจำนวน G Zone หรือว่าใน Vanguard Zone เนี่ยที่มีชื่อว่าเบานะถ้าเกิดมีหงายเบาอยู่หลายใบนี่ก็แบบบวกกันแบบอุตลุดเลยนะครับ ไม่ต้องติด G Break ด้วยเนะกดครั้งแรกก็ได้บวก 4,000 เลยนะแต่ถ้าเกิดเรามี G Generation Break ด้วยแล้วเนี่ยก็อัพเพิ่มไปอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ต่อไป Extreme Battler Go Shashi นะครับ ถ้า vanguard เราติดชื่อวิกเตอร์นะการ์ดนี้จะได้ความสามารถ 2 อย่าง อย่างแรกก็คือ Resist นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือเป็น auto นะอยู่ rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีนะจ่าย1 counter blast เลือก rear guard ใบอื่น stand ได้นะครับ แต่เกิดครั้งใน1 turn นะมา stand กัน 2-3 ทีนี่ไม่ได้นะจ๊ะแล้วมีความสามารถ rush ด้วยนะครับ rush แล้วก็ Gen Break 2นะเมื่อ unit นี้ stand ด้วยความสามารถของการ์ดจะได้บวกพลังเพิ่มเติมอีก 7,000 เลยทีเดียว ต่อไปนะครับ Extreme Battler Ninja นะเมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ ถ้า vanguard เป็นวิกเตอร์นะจ่าย1 Counter Blast นะครับ เลือก stand rear guard ใบอื่นนะแล้วก็การ์ดนั้นจะได้บวกพลัง 2,000 ตามจำนวน G Zone ที่หงายหน้าอยู่เลยนะครับ บวกเยอะเลยเนาะต่อไปอันนี้ก็เป็นการ์ด promo ที่ reprint ออกมาใหม่เนาะ Extreme Battler Butakiu นะครับมี Rush นะ Generation Break 2 นะครับ เมื่อ unit นี้ stand ด้วยความสามารถของคุณเนี่ย แล้ว vanguard มีชื่อวิกเตอร์ก็จะได้บวกพลัง 5,000 อันที่ 2 คือ G Break 1นะถ้าได้พบเกรด3เนี่ย retire แถวหน้านะที่มีพลังน้อยกว่าหรือเท่ากับ unit นี้นะครับ ก็ได้ทั้ง retire แล้วก็ได้ทั้งบวกพลังด้วยเหมือนกันนะไม่ได้จำกัดด้วยว่า 1 ครั้งใน 1 turn นะครับ โอเค ต่อไป Magical Performer นะ มีความสามารถ Rush นะด้วย stand ด้วยความสามารถของการ์ดจะได้บวกพลัง 5,000 จนจบ turn ตามจำนวน G unit ที่หงายอยู่เลยนะ ชุดหลังๆนี่ก็จำกัดว่าครั้งต่อ turn ก็พอละ แต่ให้บวกเยอะกว่าแรกๆนะแรก ๆ มัน stack ได้นะครับ ต่อไป เลเกียเบลแลนนะครับ เป็นติดชื่อเบลเหมือนกันเนอะเมื่อเกรด3หรือสูงกว่าที่มีคำว่าเบลนะ โจมตีนะสามารถจ่าย1 counter blast แล้วก็จ่าย1 soul blast เพื่อ stand unit นี้ได้แล้วการ์ดนี้ก็จะได้บวกพลังขึ้นอีก 2,000 ด้วยนะ ไม่ได้จำกัดด้วยนะว่า 1 ครั้งใน1 turn นะถ้าเกิด vanguard เราตีได้หลายรอบเราก็จ่ายแล้วก็ stand การ์ดใบนี้ได้หลายรอบเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นเกรด3กันบ้างนะด็อกเตอร์อังสตรอมนะ เป็น เผ่าเอเลี่ยนนะความสามารถคือ G break 1นะครับ จ่าย1 counter blast แล้วก็ทิ้งการ์ดในมือ 3 ใบนะ เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard นะ ทิ้ง 3 ใบ จ่าย1 counter blast stand rear guard ทุกใบเลยนะถ้าเกิดอยู่ในช่อง rear guard เนี่ย แล้วใบนี้ตีไปปุ๊บ ทิ้งให้ 3 ใบ ถ้าฮิตนี่ กลับมาใหม่ได้อีกรอบหนึ่งเลยนะ แล้วมีความสามารถ rush นะครับ G break 1ถ้าเกิดตัวนี้ stand ด้วยความสามารถของการ์ดคุณเนี่ย ก็จะได้บวกพลัง 5,000 จนจบ turn ด้วย
Wow.
อ่ะต่อไปนะครับก็เป็นเบลคูเกอร์นะตัวเกรด3นะครับนอยมอง นะเบลคูเกอร์นี่ก็ออกมาเป็น full art ภาษาไทยก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกัน ใน turn ของคุณนะครับเมื่อจริง unit ที่มีคำว่าเบลนะในชื่อการ์ดทำการ stride เลือก unit ที่มีคำว่าเบลหนึ่งใบจะได้บวกพลัง 5,000 เลย แล้วก็มีความสามารถที่ 2 นะครับ เมื่อ unit ที่มีคำว่าเบลเนะ ride ทับ unit นี้ สามารถจ่าย1 counter blast แล้วก็เลือก unit ของคุณที่มีคำว่าเบลนะ4ใบ stand เหล่านั้นและ unit นั้นจะได้บวกพลัง 5,000 จนจบ turn ride ทับเนี่ยเหมือนกับ break ride ได้ stand ด้วย แล้วก็ได้พวกเนี่ยก็จะบวก 5,000 จนจบ turn ด้วยนะก็มาต่อ combo กันได้นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเกรด3กับวิกเตอร์กันบ้างนะวิกเตอร์นี้ก็ผลิตออกมาเป็นแบบ foil full art มีกดสั่งในเว็บได้เหมือนกันนะครับซูแบทเบตเลอร์วิกเตอร์นะมีความสามารถคือเมื่อทำการ stride จ่าย1 counter blast แล้วก็จะได้จั่วใบหนึ่งเลย แล้วก็เลือกการ์ด1ใบในมือ call ได้นะ แล้วก็เลือกอีก1ใบ จะได้ความสามารถเมื่อตีจะเลือก stand rear guard ใบอื่นได้1ใบนะครับ แล้วก็มีความสามารถที่2เนี่ยเมื่อจบ turn คุณนะ ถ้าใน damage zone เรามีหงายอยู่1ใบหรือต่ำกว่าเนี่ย ก็จะได้หงาย damage เนอะแล้วถ้าหงายแล้วอ่ะยังจะ เป็นแค่1ใบหรือต่ำกว่าอีกอ่ะได้ soul ด้วย ถ้ามีทั้งหงายทั้ง soul นะได้จั่วเลย ถ้าเกิดเราคว่ำไปหมดเนี่ย อันนี้ก็ได้หงาย1ได้ soul 1ได้จั่ว1นะ แต่ถ้าเกิดเรามีหงาย1ใบมันก็จะหงาย2ก็จะหยุดอยู่แค่นั้นนะครับ ก็คว่ำไปให้หมดเลยนะใบนี้ยังไงสุดท้ายจบ turn ก็ต้องหงาย damage กลับมาอยู่ดีเนาะแถมได้จั่วเพิ่มอีกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นความสามารถที่เพิ่มการ์ดบนมือได้อย่างยอดเยี่ยมไปเลยทีเดียว ต่อไปนะครับ เป็นตัวเกรด4นะเบลเซอร์บาลคูเกอร์นะครับอันนี้ก็ออกมาเป็นแบบว่า foil full art แบบว่าเงาเงาด้วยเหมือนกันเนาะ เป็นตัว stride นะครับ มี limit break 4ด้วยนะ counter blast 1ครับ ทิ้งการ์ดในมือ 2 ใบ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีนะ ถ้า heart เรามีคำว่าเบลในชื่อการ์ดนะ สามารถจ่าย cost ก็คือทิ้ง 2 ใบนะ เอาการ์ด 1 ใบ ในมือที่มีเกรด3นะมา ride ทับเนะเอาใบนี้กลับไป G Zone ก่อนแล้วก็มา ride ทับ ในสภาพ stand ถามว่าต่อ combo ยังไงก็คือ ride ทับและสภาพ stand แล้วก็ดูตัวที่เพิ่งผ่านไปเนะตัวเกรด3ที่เพิ่งผ่านไป ถ้าถูก ride ทับจ่าย counter blast stand rear guard ได้อีก 4 ใบนะจ๊ะ ก็ใช้กับ combo นอยมองเบลเบลคูเกอร์นี้เลยนะได้อีกเซตหนึ่งเลยนะครับ แต่ข้อเสียคืออันนี้มันติด limit break อะ เวลาติด limit break ถ้าเกิดเราได้เช็คออกมาติด heal เนี่ย skill นี้บินไปกับความสามารถไปเลยนะ ไม่สามารถที่จะใช้ได้นะ ถ้าเกิดใช้นี่ก็เอาให้ชัวร์ก็คือขึ้น 5 ไปเลยนะเสก damage ตัวเองให้เป็น 5 แล้วค่อยมา heal ก็ยังกลับได้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่งั้นใช้ 4 แล้วติดปุ๊บอ้าว skill ติด heal อ้าวไม่ออกนะแย่ไปเลยนะ โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับ Demolition Beast Delmosaurus นะครับ เป็นตัวเกรด4 stride เนอะเป็นความสามารถ Active นะครับ เลือก rear guard 2ใบแล้วก็ rest เราจะได้จั่ว แล้วก็ได้ soul charge 1นะ และจนจบ turn นะครับ การ์ดนี้จะได้ความสามารถจ่าย1 counter blast เมื่อ unit นี้โจมตีเลือก rear guard 1ใบจะ stand แล้วก็การนั้นจะบวกพลัง 3,000 ด้วยนะครับ ก็บวกพลัง 3,000 ได้ soul กับได้จั่วเพิ่มนะครับ เอามาเพิ่มจำนวนการ์ดในมือได้นะ rest เราก็ rest ใบหลังก็ได้ rest แถวหลังหลัง van กับหลัง rear อีกสักใบหนึ่งก็ตีได้ 3 รอบเหมือนเดิม แถมยังใช้ความสามารถนี้ stand กับตีเพิ่มได้อีกทีหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็น Victor Winning Champ Victor เป็น GR เกรด4นะครับ มีความสามารถ auto นะ เมื่อ rear guard ทำการ stand นะจ่าย1 soul blast แล้วก็หงาย G Zone ได้ 1 ใบนะ เราจะได้พลังบวก 5,000 ให้ rear guard ใบนั้นการ์ดใบนี้ก็จะบวกนะ ไม่ได้จำกัดด้วยนะว่า 1 ครั้งใน 1 turn นะถ้าเกิดมีการ stand ขึ้นมาได้หลายรอบเนี่ย เราก็สามารถก็หงายหงายหงายไปรัวๆเลยเนอะ และสุดท้ายเนี่ย เราขอหงาย 2 ทีแล้วก็ขึ้น G break 3 ได้เนอะเราจะขึ้น G break 3 ก่อนเพื่อน แล้วความสามารถ G break 3 เนี่ย เมื่อจบการต่อสู้นี้ที่การ์ดนี้โจมตีนะได้ draw การ์ด1ใบ แล้วก็ retire rear guard ที่มีพลังน้อยที่สุดของฝ่ายตรงข้ามนะครับ การ retire เนี้ยถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมีเท่ากัน 2 ใบเราเลือกได้นะว่าจะ retire ใบไหน แต่ถ้าเกิดตัวที่พลังน้อยสุดเนี่ยมีความสามารถ resist เนี่ยเราอดเลยนะ โอเคอ่ะหมดไปแล้วเนอะชุดนี้เป็นโนวาแกปเปอร์นะครับ ก็มีทั้งหมด 28 ใบ มีการ์ด reprint ออกมา แล้วก็มีการ์ดโผล่จากอนาคตมาเยอะแยะมากมายอยู่เหมือนกันนะ ถ้าซื้อเป็นกล่องก็อยู่ในชุด G-EB02 03 กล่องนี้ก็จะมาคู่กับเมกาโคโลนีนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินโอปอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเป็นอะไรไว้เจอกันนะ วันนี้บ๊ายบาย